รู้ไหมครับว่ามีเคสวัยรุ่นจำนวนมากเลยครับที่เผชิญกับปัญหาผมร่วงหนัก ซึ่งปัญหาเนี้ยปัจจุบันเจอได้เยอะมากๆครับ ไม่พ้นคนดังระดับโลกอย่างแพทริก สจ๊วตครับเป็นนักแสดงนำในเรื่อง Star Trek และก็ X-Men ครับเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าเขามีปัญหาผมร่วงหนักมากๆ จนหัวล้านไปครึ่งหัวตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลทั้งในเรื่องของชีวิตรัก และก็ความมั่นใจของเขามากๆ ซึ่งในกรณีของเคสคุณแพทริก สจ๊วตเนี่ยก็ได้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าปัญหาผมร่วงในวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอครับ เวลาที่เรานอนเนี่ยร่างกายจะมีการสร้างฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมและกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมขึ้นมา แต่กลับกันครับ ถ้าเรานอนไม่พอฮอร์โมนพวกนี้ก็จะถูกสร้างมาน้อย และเมื่อถูกสร้างมาน้อย ผมร่วงง่ายขึ้น และผมใหม่ที่จะขึ้นมาแทนที่เนี่ยก็ขึ้นได้ช้าลงทำให้มีอาการผมบางลง และมีอาการหัวล้านไปครึ่งหัวเลยครับ ปัญหาเนี้ยเดี๋ยวนี้มันมีโอกาสเจอได้ทุกคนครับ ขนาดคนดังระดับโลกยังเจอเลย เบียร์แนะนำให้เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ครับ อันดับแรกเลยเริ่มจากการพักผ่อนให้เพียงพอ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงเส้นผม และกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผม อย่างเช่น เซรั่มปลูกผม หรือวิตามินผมครับ เพื่อเสริมสร้างรากผมของเราเนี่ยให้แข็งแรง ควบคู่กับการพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้นะครับลองปรับเวลานอนให้พอ แล้วหาผลิตภัณฑ์ที่บำรุงเส้นผมมาใช้ดูครับ แล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลง อย่าปล่อยให้ผมร่วงลุกลามจนแก้ไขยากนะครับ เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ได้แล้วครับ